อ่ะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับที่กำลังติวสอบกลางภาคอยู่ตอนนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแก้ไขนะครับ หลังจากที่ครูสอนไปข้อ 4 เนาะ หาโดเมนนะครับหาโดเมนถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่า range เนี่ย range นักเรียนพอดีเงื่อนไขมันพิเศษนิดนึงนะครับ พิเศษนิดนึงนะ เราจะบอกว่า ใน root เนี่ยมากกว่าเท่ากับ0แล้ว ไอ้ เจ้า root เนี่ยมันจะมากกว่าเท่ากับ0ด้วย ไม่ได้นักเรียนนะ เพราะว่าอะไร ข้างในมันมี x ยกกำลังสองอยู่นะครับเนี่ยโดเมนมีข้อจำกัดนะโดเมนมีข้อจำกัด เพราะฉะนั้น ตัว range เองก็มีข้อจำกัดด้วยนะครับ วิธีหา range ก็คือ นะครับวิธีหา range ก็คือ เอาให้ชัดๆเลยนะครับ อย่างก็จะเห็นว่า โดเมนเราเนี่ย นะ มันเริ่มตั้งแต่-12ส่วน5นะครับ แล้วก็12ส่วน5นะ นักเรียนสังเกตง่ายๆนะครับนะถ้าเอา12ลบ12ส่วน5หรือ12ส่วน5เนี่ย ไปแทนลงใน x ยกกำลังสองนะครับนักเรียนจะได้ว่า x ยกกำลังสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ-12ส่วน5หรือ12ส่วน5เนี่ย ก็ได้เท่ากันนะครับได้เท่ากัน เพราะว่ามันยกกำลังสองเนาะ ไม่ว่าจะเอาเป็นลบ ยกกำลังสองหรืออันนี้ยกกำลังสอง ก็ออกมาเป็น144ส่วน25นักเรียน พอเอาไปแทนค่านักเรียนนะพอเอาไปแทนค่า นะพิจารณา range นะครับ range พิจารณาที่ x เท่ากับ-12ส่วน5แล้วก็ และนะ12ส่วน5จะได้นะครับจะได้ y เนี่ยเท่ากับ root 144ลบ25แล้วก็144ส่วน25นะครับ อันนี้ยกกำลังสองเรียบร้อยนะ ยกกำลังสองเรียบร้อยนะครับเนี่ยยกกำลังสองให้เรียบร้อยก็ได้144ส่วน25นะครับ ก็จะได้ y ออกมาเท่ากับ โอ y เท่ากับอะไรครับ root 0นะ ก็คือ y เท่ากับ0นั่นเอง นะครับอันนี้ก็ตัดกันไปนะเรียนนะ ตัด ด่วนด่วนงานด่วนงานด่วน <laughs> ได้ y เป็น0แล้วตัวแรก 0นี่เป็นยังไงน้อยสุดไหมหรือว่ามากสุด น่าจะน้อยสุดแล้วเนาะเพราะว่า เราแทน x ที่ริมนี้แล้วก็แทน x ที่ริมนี้นะครับออกมาเป็น0ทั้งคู่เลยนะครับแล้วตรงกลางล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เนาะถ้าตรงนี้น้อยสุดแสดงว่า เข้ามาตรงกลางนี่มันน่าจะมากขึ้นมากขึ้นนะค่าเลนที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตรงกลางนะครับระหว่าง2ตัวนี้ก็น่าจะเป็นเลข0นะครับ นะ โอเคนะครับก็พิจารณา มาตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้นะ ตรงเลนส์นี่นะครับหาเลนส์เลนส์เอาส่วนนี้นะครับที่เป็นเลนส์ หาเลนส์ ขอพื้นที่หน่อย อันนี้ก็พิจารณา โอ้ยพลาดพลาดพลาดโทษดีขอโทษอย่างแรงเลย ดีนะครูแอนสุวัฒนาเขาแจ้งมานะครับ พิจารณา x เท่ากับ0นักเรียนนะ x เท่ากับ0ก็จะได้ y เนี่ยเท่ากับ root 144ลบ25คูณ0ยกกำลัง2ซึ่งก็คือ root 144ซึ่งเท่ากับ12นั่นเอง นะครับ ก็แสดงว่าเมื่อ x เป็นลบ12ส่วน5นะครับจะได้ y ออกมาเป็น0และถ้ามันมากกว่านั้นนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึง12ส่วน5นะครับสูงสุด y ก็ยังเป็น0แต่ถ้ามันน้อยกว่านั้นนะครับนี่ก็จะเข้าสู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นค่า y ที่มากที่สุดก็คือ x เป็น0นั่นเองนะครับเนี่ยมันจะเข้าหาอย่างนี้นะค่า y เราก็ตอบเลยครับ range รัดนะรัดอันนี้กรณีพิเศษนะครับเฉพาะกิจเฉพาะกิจอ่ะ range ก็คือช่วงปิด0 12นั่นเองนักเรียน แก้ไขนะแก้ไขนะ แก้ไขจากคลิปที่ครูติวไปนะครับ ขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยที่ทำให้เข้าใจผิดนะครับ นะเขาเรียกนี่แหละเขาเรียกว่า ผิดเป็นครู <laughs> ผิดเป็นครูครูก็ติวรีบๆนะวันนั้นนะก็ไม่ได้พิจารณาถี่ถ้วนมากนะครับ ยังไงก็แก้ไขทันเพราะว่ายังไม่ได้สอบเลยพรุ่งนี้สอบนะครับยังไงใครเข้ามาคลิปนี้นะครับข้อนี้ ก็ขออย่าให้พลาดนะครับอย่าให้พลาดอย่าลืมแทนค่านะครับอย่าลืมแทนค่าสรุปอีกที เรียนหาโดเมนได้แล้วนะครับนักเรียนเอาโดเมนที่เราได้เนี่ยเอาตัวไหนก็ได้นะครับ เอาตัวไหนก็ได้สองฝั่งเนี่ยมีค่าเท่ากันแหละเพราะว่ามันต้องยกกำลังสองเอามาแทนค่า x ครับเอามาแทนค่า x นะแทนเสร็จปั๊บคำนวณออกมายังไงก็ได้0นะครับ ได้ y ออกมาเป็น0 นะตัวแรก ต่อไปแทน x เป็น0นะครับ แทน x เป็น0หา range นะแทนหา range นะแทน x เป็น0แทน x เป็น0ปั๊บ มันก็จะเหลือแค่ตัวเลขตรงนี้นะครับ y ก็เท่ากับ root 144เนี่ย ซึ่งเท่ากับ 12 เพราะฉะนั้น range ของเราก็เลยเริ่มต้นที่0นะที่เราได้ตัวแรก แล้วก็ 12 ปิดไปนี้เลยนะครับนะชัดๆง่ายๆ สั้นๆ โชคดีครับ ขอให้ได้เต็มทุกคนครับผม สวัสดีครับ <laughs>